ที่จะได้มาทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมกับท่านอาจารย์นะครับเอนะครับจะได้มา
นั่งนั่งล่ำ
พิธีการนะครับ
เอามันเที่ยงคนก็แล้วอ่ะ
ท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบร่วมกันว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้จะเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างนะครับและก็ขั้นตอนที่สำคัญ
อยู่นี่ล่ะมันสูงแล้ว
จะเป็นขั้นตอนอะไรอย่างไรนะครับซึ่ง
ขบวนแห่งความภาคภูมิใจของพวกเราชาวมหาสารคาม
แต่ว่ามันก็อยู่หันละ
ขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราช
เขาผสมกันอยู่ แต่
บอ
ชนนี
ยังว่าแล้วก็นั่งอยู่หันละ
ยสิริชัย บอยสิริชัยยางมันยางมาตั้งแต่หอนาฬิกาเนี่ย
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นความสุขของคนมหาสารคามครับ
แต่ว่าพวกอื่น
กับวงโปงลางเสียงอีสานจากมหาวิทยาลัย
หมอลำ
คนบ้านโน่นสะแบง
มหาสารคามครับ และวงโปงลางทัศอีสานจากโรงเรียนสารคามพิทยาคมครับ
กระดังกระดังให้สารคามเขาเกี่ยวกับวงการฟ้อนการลำเขาก็เอามาเกี่ยว
วันนี้นี่คือความสุขและความภาคภูมิใจครับกับขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับสำหรับความภาคภูมิใจกับศิลปะวัฒนธรรม
ลูกน้องสามร้อยสี่ร้อยคน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้านนี้ด้าน เออนั่นเห็นว่าด้านศิลปะวัฒนธรรม
และความสำเร็จของลูกหลานเมืองมหาสารคามครับต่อจากนั้นแล้วนะครับ
บ่คอยเบิ่งกะอีหยังที่มันเกี่ยวกับสารคามก็น่าจะรู้เนาะก็ถือว่าดัง
จะเข้าสู่พิธีการนะครับซึ่งเป็นพิธีเปิดครับโดยผมจะเริ่มต้นด้วย
ถือว่าเป็นเป็นเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม
จะได้เรียนเชิญทาง เรียกว่าประธานคณะกรรมการจัดงานนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงท่านหัวหน้าศาลนะครับท่านผู้กำกับ
มักบ่มักมันอีกเรื่องหนึ่ง
ผู้บังคับการตำรวจนะครับรวมถึง
ถ้าเบิ่งบอยสิริชัยพี่น้องเอ้ย
ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกสมาคมส่งเสริมการ
เบิ่งคนเบิ่งเบิ่งคนยืนยืนถ้าเบิ่งบอยสิริชัย
ที่ได้เป็นตัวแทนของ
เพราะว่าเขากว้างนั่งเนี่ยนี่โอ
ซึ่งจะได้ที่บริเวณ
้
ถนนบริเวณหอนาฬิกาครับคุณเอกครับ
เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำ
เขาพาเบิ่งกับเบิ่งนำตัวเนาะ
ท่านส่วนราชการที่ได้เรียนเชิญไว้ลงจากเวทีฝั่งทางด้านขวามือนะครับไปที่บริเวณด้านหน้า
เพิ่นเบิ่งอีหยังเลย
ที่ประจำที่แท่นเพื่อที่จะกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีนะครับและหลังจากนั้นก็จะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีประจำแท่นเพื่อรับฟังคำกล่าวของคณะกรรมการครับ
หลังจากกล่าวรายงานเสร็จนะครับวันนี้เรามีไฮไลท์นะครับบริเวณที่เราเห็นตรงนี้นะครับบริเวณฉากหลังด้านหลังของเราเนี่ยได้เขียนว่า
แห่บอยสิริชัย
เป็นความสุขของคนสารคามนะครับวันนี้เห็น
แบบเป็นเป็นเป็นอัตลักษณ์นะอัตลักษณ์แบบเกี่ยวกับวัฒนธรรมแบบประเพณีไทยอย่าง
เรียกว่า ลูกหลานของเรานะครับตัวเล็กๆก็ตีกลองยาวไปแล้ว
แม่นบ่น่ะ
สินะ
นี่คือเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของคนมหาสารคามครับที่จะ
หน้าเปิ้นเปิ้นหมุนยาวๆน่ะ
ร่วมสนุกด้วยการบรรเลงกลองยาวกัน
นั่นเด้บอยไหมเอากระดาษเช็ดหน้าอยู่นั่นเด้
นะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับวันนี้ท่าน
เอาเจ้เอาหัวนี่เด้
แม่นบ่แต่บักหน้าคือบอยซื่อ
มทสองนะครับ ท่านที่จะเรียกว่ามีไฮไลท์
หน้าคือกันซื่อๆติบ่คือจังได๋
ในการ เปิดงานเฉลิมฉลอง
ในการที่จะเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยหกสิบปีของเมืองสารคาม
เออนั่นล่ะบอยสิริชัยหน้าหวานๆเอาต่อเอาต่ออัน
มันคือดำเนี่ย
และเป็นเพียงเท่าไรในการที่สัญญา
มันคนมันบ่ขาวเฉยเลย
นะครับแล้วก็
แม่นบ่นั่น
ตอนนี้กองยาวที่จะมาร่วมเป็นกองเนี่ยทั้งสิ้นหกสิบคณะด้วยกันครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจท่านหกสิบคณะนะครับ
นี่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 เบิ่งลูกเคยนี่นี่เออลูกเคยลูกเคย
สุดยอดจริงๆนะครับ ไม่
ลูกเคยลูกเคย จากหน้ามันเป็นตาหัก ลูกเคย นี่เด้อ เฮ้ยมันนะบอกคือเขาทีเดียวเบิ่งเจ้าของ เอามันเป็นตาหักเนาะสู บางอันนี้ยังบ่เป็นตาหักซ้ำ
เรียกว่าถูกจังหวะถูกใจเลยนะครับ โรงเรียนแห่งนี้ครับเมืองมหาสารคามครับหลังจากในวันยาวเสร็จแล้วนะครับเราจะมีโอกาสได้รับชม
บอกว่าสิได้ใส่ จังไดมาหน้าอ่อนคักแท้ เมื่อเท่าไรล่ะบุเจ๊
การแสดง
นั่นเองคือว่านั่นผู้พ่วงอันนั้นนั่น
ซึ่งสิ่งนี้
อาร์ตนั่น
แน่นอนว่า
ใส่ละลูกเคย
อาร์ตนั่นอาร์ต
เออลูกเคยนี่กับลูกเคยตัวนี้
ว่า
เขาคือ
อาร์ต
ที่
ดังคม
น้องแอน
เจอ
เขาคือดังคมคักแท้
นะครับเรียกว่าได้รับ
แม่เสริมนี่เนาะ
พระมงคลนะครับสู่ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนี่คือที่จะนำมา
อาร์ตน้องแอน ไหนคนไหนเนี่ยน้องแอนกำลังทับน้ำตาล
ชื่นชมนะครับภาคภูมิใจกับ
เอาใน
ค่ะแม่
แม่ไม้มวยไทย
ในนั่นคือว่าเป็นผู้จังสันคือ
นะครับ
แล้ว
เป็นผู้ก่อนแม่คือ
กว่า พันหกร้อยคนทีเดียวขอเสียงปรบมือกับโรงเรียนเลยครับ
แบบว่าแบบผู้ใหญ่บักคักนะ เบิ่งจังซี่คือผู้น้อยแท้
มีอย่างล่ำยังใหม่อยู่เนี่ย
พร้อมแล้วนะตอนนี้นะครับแม่ไม้มวยไทยของนักศึกษาเราพร้อมแล้ว
ผู้ใดล่ะโอ้นั่นก็ลูกเขยตัวนั้น
อันนี้ก็ลูกเคยจริงไหม
และ ที่ที่สุดแห่งความสุขครับวันนี้กว่าหนึ่งหมื่น
ผู้น่ะลูกเขยอันเบิ้นห่มเบิ้นเบิ้น
หกพันคนเด็ก
วันนี้นางรำมาจากทั่วสารทิศของมหาสารคาม
แม่ลูกเขยทุกคนเลย
พี่พี่ท่านนี่ที่นั่งพี่พี่เสียชีวิตท่านนี่
จาก บางตัวแทนชุมชนตัวแทน
อันนั้นลูกไผ่ตัวเนี้ย
บ้านตัวแทน
โอ้ยยังไงจังยางหย่อนได้ดอก
กันที่บริเวณหอนาฬิกา
เงินกับบ่มี
เขาเก่ง
เมืองนะครับเหนือจดใต้ตะวันออกตะวันตกหนึ่งหมื่นหกพัน
จังหวะได้หัวใจ บอกพี่เสียชีวิตท่านนี่ที่นั่งลูกเคยเนี่ย
เออนั่นแหละ
นางรำ
พี่พี่นี่
จะมาร่ายรำเพื่อที่จะร่วมเฉลิมฉลองเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับคนหนึ่งหมื่นหกพันคนรำในท่วงทางเดียวกันในจังหวะทำนองเดียวกันนะครับวันนี้มหาสารคามจะสร้าง
จะให้มันใส่หูฟังบ่
แม่นใส่หมวกกับพี่ตะมูรอๆเด้อ
ประวัติศาสตร์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งท่านอาจารย์ครับ
นี่คือความสุขครับที่จะเกิดขึ้น
ว้ามันสูงคักอะ
พี่ใครเนี่ย
นี้
ลูกเคย
เข้าสู่เรียกว่า
เห็นแม่เฒ่าบ่พี่
ดังนี้
ในการ
ม่วนเด้อเนี่ยม่วน
ที่
โอ้เห็นบ่เล่นผมยาว
ป้าดังไหม
ให้กับ
อี
ดัง
ผู้ใดล่ะนี่โอ้ยขามาขามา
เรียกว่า
ขามางามแต่ว่าขาแม่อู้
นะครับจาก สี่สิบสามที่เราเป็นศึกษา
พี่ตาพี่ตาผู้เป็นตาฮักแท้
เรายังมีผ้าไหมเป็นเราที่
โอ้ยได้เพลงแม่ลูกไผ่ไหม
ที่ผู้คนเราจะได้
เอาขวัญมาสิเฮ็ดงงไง บ่ได้คือเขา
เอ้า
มหาลัย
เสียงดนตรีคือฟ้อนเป็นว่าจัง
มหาลัยใดโรงเรียนใด
บ่มีลำโพงหน่อยจังอันน้อยลูก
แต่ว่าคือฟ้อนเป็นว่ะ
เนาะ
ดนตรีเงียนเงียน
แห่แห่หยังกับผู้อื่นอัตลักษณ์อิหยังก่อ อีสานบ่เฮ้ยหยังแย่เว้าถึงบ่
ทุกทุกร่วมมือ ขอเชิญคุณคนสารคามครับสนุกนะครับถ้าคนสารคามไม่สนุกขอเสียงหน่อยครับ อ้าวไม่ธรรมดา
และที่ไม่ธรรมดาไปกว่านั้นก็คือนะที่อยู่ในรายรอบของ
ที่
ให้เขาเจ้าอะไรบ่
มันทันกันอยู่ ใส่
ผู้บริหาร
โอ้ยผู้ตีกลองวง
อ๋อจักแล้ว ผมมัน
ก็บ่ให้ มีเก้าอี้ให้นั่งแน่เนาะ
มันจะได้ยากสีท่านกันอยู่เนี่ย
จังว่าเป็นจังเป็นเจ้าเมียเด้อผู้ตีกลองวงก็ได้
แล้วเดี๋ยวพี่แล้วเดี๋ยวจังหวะ คนขัดหน้าตาจะละไม่เนาะ
นี่คือความสุขและความภูมิใจของพวกเรา
นี่ไง
ในส่วน
อันที่เขาแห่
อย่างนี้เขาอยู่ฝ่ายกัน
เรียกว่า
เออนี่แหละที่เขาแห่
นี่พระพุทธรูปอยู่ตั้งเทิงกันบ่น่ะ
ทุกคน ที่ใจของคน
นั่นไป
แบบอัต
เบิด
อัตลักษณ์อันอันนี้นะ
ต้องบอกว่าความสุข
ไม่นะขนาด
ความสำเร็จ
ลูกเรียนกัน
ที่จะมีวาระในการครบรอบ
ข้างหลังใส่แห้งเนี่ยนะโอ้มูใส่หมวกแหลมๆมิจะผู้อันนั้นเว้ย
ร้อยหกสิบสี่ปีของเมืองมหาสารคามครับ
นะครับเมื่อเสร็จในส่วนของ การเป็นที่เรียบร้อยท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านผู้ว่าการจังหวัดและท่านผู้มีเกียรติจะไปบันทึกภาพหมู่ร่วมกันในที่บริเวณหอนาฬิกานะครับหอนาฬิกานะครับบันทึกภาพหมู่การสร้างประวัติศาสตร์ความทรงจำร่วมกันนะครับ
มะขามสังสังฆทาน
และหลังจากนั้นท่านประธานก็จะได้เดินทางกลับเราก็จะได้ร่วมกันชื่นชมนะครับในส่วนของมหรสพสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นขออนุญาตนำเรียนลำดับขั้นตอนพิธีการนะครับโดยสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนนี้นะครับว่าเมื่อท่านประธานในพิธีในวันนี้ก็คือท่านดรธีรรัตน์
เห็นลูกเคยข่อยบ่
สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางถึงสถานที่แห่งนี้ท่านจะนั่งพักที่นี้ก่อนจากนั้นขบวนที่แสดงถึงอัตลักษณ์นะครับก็จะเคลื่อนเข้ามาฝั่งทางด้านจากจวนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผ่านหน้าเวทีเข้ามานะครับแล้วก็จะออกไปที่ถนนฝั่งทางโรงเรียนพงธานี
แหมหมอนี่มันเป็นตาฮักแต่ทรงผมก็งาม
ต่อแถวแล้ววันนี้
เมื่อขบวนผ่านเข้ามานะครับ
จบแล้วบ่
เราก็จะ
แล้วค่ะ
เข้าสู่ขั้นตอนการประกอบพิธีเปิด
แล้วขบวนอัตลักษณ์
โดยจะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ได้เรียนเชิญไว้ลงจากเวทีฝั่งทางด้านขวามือนะครับเมื่อท่านประธานกล่าวเปิดเสร็จก็จะเข้าสู่การให้สัญญาณการเฉลิมฉลองร้อยหกสิบปี
อีสาน เจ้าต้องเข้ากล้องเยี่ยม
ตอนนี้